สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะยายนงกะพามากินหอยค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนงมักกินหอยเนาะ กะสิมื้อนี้มาเอาหอยอันนี้มากินค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ หอยมื้อนี้ก็คือหอยนางรมค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ มื้อนี้ยายนงคิดอยากกินหอยเนาะ มื้อวานนี่ก็กินอยู่หอย แต่ว่าเป็นหอยโข่งฝรั่งเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าอยากกินหอยนางรม อ้าว มักกินหอยก็กินแต่หอยนั่นล่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินหอยนำกันค่ะ เบิ่งแหน่ เอามันหนักค่ะ มันย่อบ่ขึ้นอ่ะ พี่น้องก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ กับนี่ล่ะ หอยนางรมค่ะ ผักก็สิมี เครื่องเคียงก็สิมี หมากมะระเนาะค่ะเนาะ หมากผักไส่ค่ะ บักแตง บักแตงดิบเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อัน โอ้ย กลืนน้ำลายแล้วล่ะ อันนี้ก็สิเป็นผักหอม ผักชีหอมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักแพว แล้วก็น้ำจิ้มค่ะพี่น้อง อ่ะ เออ บ่เห็นเนาะ เอาน้ำจิ้มอัน ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มหอยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นขิง ก็สิเป็นหัวหอมแดง สิเป็นกระเทียมเนาะค่ะเนาะ อันหอยนี่ก็สิกินกับพริก ก็สิมีน้ำจิ้มเผ็ดๆนี่ล่ะค่ะ นี่ น้ำจิ้มเผ็ดๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ ยายนงก็ตำเองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ กลืนน้ำลายลัดแล้วล่ะ ก่อนสิกินก็ได้ ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาเด้อ ก็สิกินยากจักหน่อย เพราะว่ามันหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ อ้าวยายนงลืมเอาช้อนมา ลืมเอาช้อนน้อยมาตักน้ำจิ้มเนาะค่ะเนาะ โอ้ ขออนุญาตไปเอาช้อนจักคราวก่อน ลืมเอาช้อนมาตักน้ำจิ้มเนาะค่ะพี่น้อง น้ำจิ้มอันแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำเองค่ะ กินหอยอันนี้ กินหอยนางรมนี่ก็สิกินยากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันก็แซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บค่ะพี่น้อง ผักแพว เข้ากันดีแท้ บักพริกทุกหน่วยเลยค่ะ บักพริกเป็นหน่วยๆ บักพริกกับ น้ำจิ้มใส่น้ำจิ้มอันนี้ใส่เนาะค่ะเนาะ ว่าหันลืมใส่บ่ สิน้ำจิ้มอันนี้ค่ะน้ำจิ้ม น้ำพริกเผาค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ลืมใส่ลืมลองเบิ่งซะก่อนก็สิมีอันหอมแดงมีขิงเนาะค่ะเนาะค่ะ มีขิงมีกระเทียม บาดที่นี่ก็สดเลยค่ะพี่น้อง กินยากจักหน่อยมันสิมีหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะกินกับกันไหม แต่มันก็แซ่บ แซ่บต้องเสียพี่น้อง เข้ากันอีหลีอันนี้กับบักพริกหยวกเนาะค่ะเนาะบักพริกหยวกก็สิออกเผ็ดจักน้อยพริกแดงอัน ที่อัน เอามาตำอันพริกแกงนั่นล่ะค่ะนี่พริกแดงบ้านเฮาแต่ว่าปลูกอยู่พี่มันหน่วยใหญ่เนาะหน่วยยาว ค่ะ กันก็สิเอามาโชว์ไว้จักหน่อย ค่ะ โอ้แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ป๊าดบักพริกเป็นหน่วยๆค่ะหน่วยละคำหน่วยละคำค่ะพี่น้อง บักพริกน้อยบักพริกอันเผ็ดๆนี่แหละค่ะเอาหน่วยละคำเลย โอ้ สะใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่ มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมใส่หอมใส่ขิงเนาะค่ะเนาะ นะคะมีขิงพร้อม มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันจ้าแซ่บๆแซ่บๆ ชื่นใจอีหลีค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลย ก็ยังว่า มาเด้อค่ะมาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินนำกันค่ะ หอยนางรมหอยนางรมสดๆเนาะค่ะเนาะ นางรมลมเล่าเพิ่นว่า ร้องเพลงเนาะกันเนาะโอ้ย ยายนงก็ได้ กว่าสิได้กินนี่ก็ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะกินหอยนางรมนี่ก็ทั้งเครื่องเคียงเครื่องหยังมันเนาะมีผักมีหยังนำ มาเด้อค่ะ หน่วยสุดท้ายค่ะพี่น้อง